หายนั่นหาย ยินดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่อยู่กับเกม Ronald ก็สำหรับเกมนี้นะครับเงียบมากมันเงียบมากเลยตอนเริ่มเกมเนี่ยไม่อย่างเงียบเลยเริ่มเกมกันดีกว่าไม่เงียบเกินไป ดับเบิลยู เอ เอส ดี กด Escape คือเมนูปั๊บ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 คลิกขวาคือ Unlock เมาส์ซ้ายคือเปิดชิปคือวิ่งโอเค เริ่มกันเลยเริ่มมาแล้ว โอ้โห ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย นี่ผมมาอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ที่เหมือนร้านอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ โอ้โหผมรู้สึกว่าวิสัย วิสัยทัศน์มันแบบมันดูมันมองยากมากเลยอะ ผมเข้ามาในห้างแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่มีอะไร นั่นอะไรอ่ะ ลูกโป่งเหรอไม่ใช่อะไรแดงๆไม่รู้ อ๋อรู้สึกว่าจะเป็นกล่อง Mcdonald นะครับ ปึ๊บเอ้ยมีกุญแจด้วย เปิดได้ไหม ห้องนี้เปิดได้นะครับ โหเชี่ยห้องกว้างจัด โห ห้องอย่างกว้างเลยครับ เหมือนจะเป็นห้องเก็บของ เปิดได้อีกแล้ว
Hello. Hi.
เฮ้ยอะไรเนี่ยสวัสดี Mcdonald Get out มันน่าจะอยู่แถวนี้นะครับถ้ามันแบบช็อตๆอะไรเงี้ย มันอยู่หน้าเราเลยนี่หว่า ผมเห็นมาแล้วมันอยู่หน้าเราเลยนี่หว่า ไม่ใช่ว่ามันอยู่ตรงนั้นอยู่เหรอ อ้าว ไม่ได้อยู่ตรงนี้แฮะ เหมือนว่าเราต้องเก็บแปดชิ้นนะครับไอ้ที่มันเป็นไอ้เนี่ย Mcdonald นั่นแหละ มันเหมือน Slender Man เลยอะ แต่ผมรู้สึกว่าวิสัยทัศน์มันมองยากมากเลย โอ้ย ไอเวนหมามันเข้ามา ตกใจหมดไอหาลาก เราต้องหา ออกไปเถอะกูขอร้องแล้วมึงออกไปเถอะ กูไม่ให้มึงกินหรอกถึงมึงจะมามึงจะมาหากูมึงจะกิน เอ่อ ของที่กูขโมยมา ก็เถอะกูไม่ให้มึงแดก มันมีหลายตัวเหรอวะ นี่ไง ห้องน้ำห้องน้ำก็มี ห้าอันแล้วห้าแล้ว เฮ็ด กูนี่เก่ง ห้าอันแล้วครับตอนนี้ ล็อกกุญแจ ทำไมมันซ่าๆอย่างเงี้ย ห้องน้ำชาย คือกูต้องการจะออกไป มึงอยู่ไหนไม่รู้กูวิ่งแล้ว ตะกี้มันซ่า โอ้ยแชท มันอยู่นั่นปะ ไอ้เหี้ยมันหาย ลองดูตรงกลางมั้งครับมีกล่องอะไรหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่ามันอยู่หลังเราวะ ไม่อยู่นะครับ เออแล้วแถวเนี้ยเนี่ยมีไหมแถวแถวเนี้ย ฮัลโหลผมมาขโมย ไม่ขโมยละจ้ามีเจ้าของจ้า อ้าว มัน Slender Man เลยนะครับถ้าเราหันหลังคือมันจะหายไปเลยอะ อ๋อมันอยู่นู่น มึงออกไปเถอะกูกูพูดเลยมึงออกไปเถอะ คือกูมีความต้องการที่จะออกมาจากที่นี่ไง ออกไปจากที่นี่ไง เออ ออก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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ได้ไม่ไหวแล้วไม่ได้ มันตามมาข้างนอก เฮ้ยเจออีกอันหนึ่งเจออีกอันหนึ่ง หยุด หยุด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  หยุด อย่า หกอันละ หยุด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  ปุ๊บหายนั่นหาย วิ่งวิ่ง เฮ้ยมันวิ่งตาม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  ช่วยด้วย เออเออมันวิ่งตามกูด้วยมันวิ่งตามกู เฮ้ยเฮ้ยโจ้ มึงอย่า คือเราต้องวิ่งจน จนเสียงมันหายไปอะ คือมันก็ดีเหมือนกันที่มันตามเราอยู่อะแต่มันก็ไม่ดีมันทำให้กูหลอนนะมันฮ่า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 เนี่ย มันตามหลังเราอยู่ตลอดเลยอะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มีกล้องถ่ายรูปด้วยแต่แต่มันมัน อ๋อ Mcdonald ผมหายหมดเลยเหรอวะ ถ้าหายหมดเลยมึงทำให้กูเกลียดเกมนี้นะ ผมไม่ชอบแม่งว่ะ ตรงนี้นะมีจุดหนึ่ง กูไม่ยุ่งก็ได้ เจออีกแล้ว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  ตรงนี้มันจะมีอะไรไหม ไม่มี เฮ้ยตรงนี้มี โอเคข้างหน้าผมไม่มี มันอยู่ทางนั้น มัน มันหายไปแล้ว เฮ้ย นี่นี่นี่ เจออีกอันนึงเจออีกอันนึงป้าบ หอมอร่อยสดชื่น มา เข้ามาในร้านละ โอ้เย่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  เหมือนมันจะอยู่ที่เดิมด้วยนะครับ หมายถึงกล่องอะนะ คือเราห้ามมองมัน โอเค โอเคโอเคกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูไม่มองแล้ว โอเค อันเดียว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  ต้องการอีกแค่อันเดียวอันสุดท้ายแล้ว โอ้ยอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้ว yes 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 ผมนี่มัน ก็เกม <laughs> เกมเกมเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับก็เล่นเพลินๆละกันถ้าใครอยากจะไปวัดใจก็มาลองเกมนี้เลยนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับก็ได้จบไปแล้วเก็บ Mcdonald ขโมย Mcdonald มากินแล้วก็มีเจ้าของแมคโดน แล้วก็มีเจ้าของแมคโดน แล้วก็มีเจ้าของ Mcdonald มาขโมยของเรากินนะครับที่เราขโมยมาจากร้านอีกทีหนึ่งนะ ก็อาจจะดูงงนะครับก็ผมตั้งใจเองที่ทำให้ท่านผู้ชมงงท่านผู้ชมก็คงงงว่าผมจะพูดอย่างนี้ทำไมก็เหี้ยอะไรวะ ก็เหี้ยกดผิด